วางเฉยๆยกมาแล้ววาง
เป็นเบามันหายที่เรื่องการเชื่อแต่ละบุคคลพิเศษแล้วนะหลวงพ่อก็รักษาเดี๋ยวนี้ท่านนางมันหายก็อยู่แต่วัดบางคลานเฉยๆสมัยก่อนเนี่ยคนไปทำไร่ไถนากลัวเขาจะฆ่าจะแกล้งหรือเขาจะเข้าสาวทำนาใครเลี้ยงลูกมึง มากูจะตัดพระเคราะห์ให้ไม่ได้ร้องของแสดงคุณพิเศษอะไรเลย
เอา
ไอ้แล้วมันสามารถแยกใช้กับเหรียญได้แต่เหรียญเนี่ยไม่ได้แจกก็แจกเฉพาะที่ตัดพระเคราะห์นั่นก็ฝากไปก็ให้ที่ประคำมันก็ใช้
ก็จะหลวงพ่อจะฝากเฉพาะประคำไว้ให้
ฝากประคำว่า
ไม่ต้องเก่งนะครับ ไม่ต้องเก่งกล้ามเนื้อสูตร
โยมไปแยกใช้ได้นะ อย่าเก่งนะลูก
มองได้ครับมองได้ครับ
มองเลยพี่มองเลยพี่
อย่าเก่งนะ เล่นหน่อยเลย กูก็ล้อเล่นไปก็เลยหนูลูกนะมันแยกใช้ได้นะลูก อย่าเก่งครับ
แล้วปกติพี่เคยเจอหลวงพ่อมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ
ก็อยู่นราธิวาสก็ฟันแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะพี่
ตอนหนึ่งรุ่นนั่นก็เหลือเหลือเหลืออยู่หลายคน
ก็เพิ่มความมั่นใจ
เพิ่มความมั่นใจแล้ว
คุณค่าทางจิตใจ
รุ่นอบตนั่นก็ใช่แต่ฉันอยู่ถาวรจากบ
ค่ะพี่ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองใช่ไหมคะที่ได้เจออืม
จากบชรมามา
แต่ก็อยู่รอดตลอดแล้วก็
ค่ะ
ปตอ
ปลอดภัยทุกเหตุการณ์
บอ
ค่ะแล้วมีประสบการณ์ในการใช้วัตถุมงคลยังใช้อยู่ต่อเนื่องไหมคะพี่
ที่ที่เคยเจอ ก็ติดตัวตลอดครับ
อ๋อ
เอาสองเอาสองแขนเลย
เอาสองแขนเลยผู้นั้นน่ะโอ้พี่เสี่ยวสองแขนเลย
ก็ยังมีคนเก่าแก่ยังจำจัดออกไปอย่าเข้าไปใกล้ธรรมามทายะดีมังนะประสบโชคมาประสบชัยพุทธประภัยทามิสุขยะเศรษฐี มั่งมีตลอดการมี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 อำนวยพรนะ โชคดีกันนะโยมนะเลยอ่ะ บางคนจุกยังมีเลย เออแล้วหนุ่มพี่คนนับนับไปครบยัง เดี๋ยวฝากไว้ให้ด้วย ไม่ต้องใช้เขาเองไม่ต้องใช้เขาเอง ตำนานโบราณรักษาว่ามันจะหมดแล้วโยม
ครับ
ไอ้ไอ้ไอ้พวกขุนสายมนต์นะเมื่อก่อนบ้านนอกเราอะ
อยากดูไปดูใกล้ๆไปดูเอา อยากดู
อ่าเขาเรียกคุณผีคุณคน คุณผีก็มาตามลงทางแรแต่คุณคนมันปลุกผีไงไอ้นี่มันขับหมดละ
ครับ
ทหารน่ะเขารักษาชาติไง
มันไม่เป็นไรพอพอหลังนี้ปั๊บ
เนี่ยเขามีแอลกอฮอล์กันเชื้อโรคไอ้หนูเนี่ยเวลาเก่ามึงก็ไปขอดนะมึงแยกพระไว้เฉยอย่าคิดมาก
ใช่ไหม
ที่เหลือฝากไว้
ส่วนใบอารัธนาถ่าย
ถ่ายถ่ายให้ลูกน้องมันใช้นะคาถาเนี่ยเอาไปเสกข้าวเสกน้ำกินอาบน้ำใช้ประจำชีวิตได้เลยโมนะมัสกำจัดออกไปอย่าเข้าไปใกล้ตำนานปล่อยไปคน
ถ่าย